สวัสดีครับวันนี้น้าไทยมากับคันตกกุ้งนะครับของไททันนะครับที่ราคาประหยัดนะตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ H56 นะครับเขาจะมาในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะเจ้า H56 นะครับราคาเนี่ยถูกมากเลยนะราคาแค่550 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะมีของนะครับมีอะไรสำรองให้ด้วยเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเขาจะมีตัวท่อนปลายให้ของท่อน 1 แล้วก็ท่อน 2 นะครับให้มาเลยในกล่องนะครับแบบนี้เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเราทำหักนะครับเรามีอะไรนะครับรอ support เลยแล้วก็มีซองคันนะครับลายซากุระสวยๆแบบนี้ให้นะถือไปบ่อนี่เท่มากนะครับแล้วก็ตัวคันเนี่ยดีไซน์มาสวยมากเป็นด้ามจับลายไม้นะครับแบบนี้เลย
Wow.
ตัว blank นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูคันข้างในกันบ้างว่าเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับไม่ได้ตัวปลายแบริ่งนะครับแต่ว่าตัว blank คันเนี่ยสวยมากนะครับ blank จะเป็นลายคาร์บอนแบบนี้เลย อย่างซิ่งนะครับ weight ที่น้าไทยลองจับนะครับมันจะเป็น weight ประมาณ weight กลางแข็งนะครับ action ไม่ได้อ่อนนะครับประมาณนี้ เรียกได้ว่ามี power ในการยกกุ้งนะครับไปแบบแมตช์แข่งเนี่ยทำเวลาได้ไวนะดู เพราะว่าคันเขาแข็งนะครับดึงกุ้งได้ง่ายนะที่สำคัญราคาก็ถูกมีท่อนปลายอะไรให้อีกนะครับ550 คุ้มจริงๆนะครับและเป็นแบรนด์ดังอย่างไททันด้วยใครอยากได้นะครับจัดได้เลยนะในตะกร้าของมาเติมไม่เยอะนะครับประมาณ10คันเดี๋ยวเราไทยปักไว้ให้นะครับผมฝากด้วยกับไททันนะครับ H56 ครับขอบคุณครับ